รีวิว <coughs> เครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็นาฬิกาในตัวนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Victor นะครับโมเดล RC-S200 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ใช้ถ่านได้นะฮะ ใช้ถ่านเบอร์ C 5 ก้อนนะครับ แล้วก็ถ่าน backup นาฬิกาก้อนหนึ่งนะฮะเพื่อใช้นาฬิกาด้านหน้านะครับ วิทยุเทปใช้งานเต็มระบบนะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือเสียงมันจะออกเบานะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวระบบวิทยุนะเลื่อนมาทางขวา ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงตัวแรกนี่ปุ่มแรกนี่ให้เลื่อนมาด้านกลางอย่างเดียว ถ้าด้านขวาอะไรนี่มันจะดับ ก็คือเป็นตัวปิด sleep นะฮะ เนี่ย volume จะดังประมาณนี้ นะฮะ อันนี้คือลำโพงในตัวนะดังประมาณนี้ เดี๋ยวลองฟังเทปดูนะครับ เนี่ยเทปจะดังประมาณนี้ เลขเคาน์เตอร์เดินนะฮะ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์นะ แต่เสียงมันออก น้อยนะ แนะนำให้แบบว่าเนี่ยเทปกอหน้ากอหลังปกติเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ เนี่ยเสียงมันออกประมาณนี้ แนะนำให้ต่อออกสำหรับคนที่จะต่อออกภายนอกนะ ต่อผ่านหูฟังเนี่ยเสียงดังเลย นะครับ เสียงลำโพงแท้มันจะออกประมาณนี้นะเทป วิทยุออกประมาณนี้ แต่เครื่องเล่นได้เต็มระบบเลย อันนี้แนะนำให้ลูกค้าต่อจะออก line out นะฮะต่ออุปกรณ์ภายนอกอย่างเงี้ยนะฮะเสียงจะควบคุมจากภายนอกได้เสียงจะดังปกติเลยนะฮะ จะเอาเสียงดังแค่ไหนก็ได้ ถ้าต่อออกภายนอกนะผ่านช่องนี้นะครับ ถ้าในตัวมันจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับที่จะเอาไปต่อออกขยายข้างนอกนะฮะ ระบบเทประบบวิทยุเต็มรูปแบบเลย วิทยุถึงคลื่น108บ้านเราต่อจาก 92 123 Channel เป็น 108 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ นาฬิกาติดนะครับ ตั้งได้นะฮะ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ฮะ แค่เสียงมันออกเบาเฉยๆนะครับ
โกหกเธอ
นะฮะ
ฉันพูดความจริง
อันนี้คือขายตามนี้ไปเลยนะครับในราคาถูกๆนะ
กี่คนที่ทำให้ฉันเสียใจ
ต่ออุปกรณ์ภายนอกได้สบายฮะเสียงดังดีมากนะครับ
ฉันลืมไปหมดแล้
โอเคนะครับ
ว ฉันเองไม่คิด
ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ